สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมได้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาอย่างยาวนาน ผลงานที่ได้สร้างความรู้ให้ประชาชน ถ่ายทอดความรู้ให้ประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในการเรียนรู้แบบออฟไลน์ในอดีตจนกระทั่งถึงผ่านสถานีวิทยุในอดีต ก็ได้สร้างความเข้มแข็งให้สำนักส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ตอบสนองยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ยุทธศาสตร์ของชาติ ได้อย่างมีชื่อเสียง แล้วก็ได้รับรางวัลมากมาย แล้วก็มีคณาจารย์ มีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพทำให้สำนักส่งเสริมเป็นหนึ่งในหน่วยงานภาคบริการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ถือว่าได้รับการยอมรับมากในอดีตจนถึงปัจจุบันสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมครบรอบวันสถาปนา 51 ปี ขอขอบคุณท่านคณาจารย์และบุคลากรอาวุโสที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม ตลอดจนบุคลากรปัจจุบันผู้บริหารปัจจุบันที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนสำนักส่งเสริมให้ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ยุทธศาสตร์ของประเทศชาติด้วยดีเสมอมา และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้บุคลากร และก็ผู้บริหารของสำนักส่งเสริม มีความเจริญก้าวหน้า และมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด -19 และก็เป็นกำลังหลักที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณมากครับ